สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง CARRIPZO Channel วันนี้เราอยู่ในรายการที่มีชื่อว่า Reaction กับ CARRIPZO วันนี้ผมมีหนึ่งเพลงครับ ของ highhot ของเรานั่นเองนะครับ ชื่อเพลงว่า 99 is over 99 is over นั่นเองนะครับ เพลงนี้ถูกปล่อยมาเมื่อวันที่ 21 กันยาปีนี้นะครับ ยอดวิว 460,000 จะ 470,000 แล้วนะครับ ยอดวิวพุ่งมากเลย แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันเลย highhot ลุคนี้โคตรเท่เขาไม่จุดบุหรี่แล้ว
อยู่ในรัตติกาล อยู่กับความเงียบงัน มันจะเหงาได้อีกเพียงใด มันผ่านมานานๆจนเธอเดินเข้ามา ใจของฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่มีเรื่องที่ใจต้องทน จากที่เป็นคนที่ไม่อ่อนโยน แต่ตอนที่เธอจับมือฉันไว้ ออกจากนายที่นายฝันร้ายจากนี้ฉันคงจะไม่ต้องทน เพราะฉันมีเธอที่คอยปลอบโยน ตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมจะตาย อยู่กับเธอจนวันสุดท้าย เธอโอบกอดใจของฉันไว้ เธอไม่แค่ใครมองฉันร้ายตอนนี้ฉันก็จะรักเธอจนวันตาย
โอ้ย feel เพลงดีมากเลยครับ
ขอแค่เธอไม่ทิ้งกันไป
Sad King
ท้องฟ้าที่เคยมืดครึ้มหมดไป
แต่เพลงนี้ไม่ sad นะครับ
เมื่อได้จับมือกับความสดใส และที่ฉันเคยทำหล่นหาย จะใช้กับเธอเป็นคนสุดท้าย อยู่ในรัตติกาล อยู่กับความเงียบงัน มันจะเหงาได้อีกเพียงใด มันผ่านมานานๆจนเธอเดินเข้ามา ใจของฉันก็เริ่มเปลี่ยนไป จากที่มีเรื่องที่ใจต้องทน จากที่เป็นคนที่ไม่อ่อนโยน แต่ตอนที เธอจับมือฉันไว้จาก 99 ฝันร้ายจากนี้ฉันคงจะไม่ต้องทนเพราะฉันมีเธอที่คอยปลอบโยนตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมจะตาย
ไม่พร้อมจะตายแล้ว
เธอจนวันสุดท้ายเธอโอบกอดใจของฉันไว้เธอไม่แค่เคยมองฉันร้ายเท่านี้ฉันก็จะรักเธอจนวันตายขอแค่เธอไม่ทิ้งกันไปรู้ไหมฉันให้เธอได้หมดใจ ฝันร้ายของฉันมันได้จบไป เธอคือนิยามของความสดใส และสวยยิ่งกว่านิยายบทไหน
highhot ครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับ เพลงนี้ไม่แซดเว้ย เพลงนี้ดีมากเลยนะครับผมชอบ ความหมายของเพลงนี้ก็ประมาณว่า 99 is over นี่คือ 99 ของเขานี่คือ ฝันร้ายครับพวก nightmare อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ วันหนึ่งครับ เขาอะได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ก็ทำให้เขาได้ตื่นจากฝันร้าย เหมือนกับมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเขา ทำให้เขาตื่นจากฝันร้ายนะครับแล้วก็ จากที่เคยคิดอยากตายแล้วก็ชีวิตไม่เหลืออะไร ตอนนี้ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่ต่อมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่มีใครสักคนหนึ่งคอยแบบ ประคับประคองไม่ต้องดีมากครับแต่ว่า ประคับประคองไปได้ด้วยกันทุกเรื่องอะไรประมาณนี้ครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ชีวิตหลังจากเนี้ยผมไม่ได้ว่าชีวิตเขาไม่ดีนะแต่ว่า มันน่าจะแบบไปในทางแบบทาง positive มากขึ้นนะครับแบบว่าทำให้ชีวิตของฮอตเขาแบบ สดใสขึ้นแบบได้เจอกับความรักอะไรอย่างเงี้ยครับ เนื้อเพลงน่ารักนะผมจะบอกให้ ก็ แค่นี้แล้วกันครับสำหรับเพลง 99 is over ของ highhot นะครับ ส่วนตัวผมชอบเพลง highhot มากติดตามทุกเพลงเลยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ ไปไหนมาไหนก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพื่อนๆโควิด มันจะเงียบๆไปแล้วแต่ว่ามันยังไม่หายไปนะครับ มันยังมีอยู่เพื่อนๆต้องดูแลสุขภาพดูแลตัวเองดีๆนะครับ ไปไหนก็แมสถุงมือถ้าถุงมือไม่ได้ก็แมสแมสเนี่ยสำคัญนะครับ ใส่ไปไหนไปไหนมาไหนข้างนอกก็ ต้องใส่นะครับเพราะว่า ป้องกันไว้ก่อนถือว่าดีที่สุดนะครับ ขอให้เพื่อนๆปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ